รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณกับครู hathaichanok kaisaengthong หรือว่าครูแนนนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเรียนกันเดี๋ยวเรามาทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราในวันนี้ก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือหาตัว หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ อ่ะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนารีมีเมล็ดถั่วลิสงสองกองกองละสิบห้าเมล็ดนารีมีถั่วลิสงทั้งหมดกี่กองข้อนี้นำมาทำอะไรกันคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เขียนประโยคสัญลักษณ์ของเขาก็คือสองคูณสิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะนักเรียนคิดเลยค่ะหยิบเศษกระดาษขึ้นมาคิดสองคูณสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คิดด้วยความรวดเร็ว ครูสอนคูณเลขไว้แล้วเนาะได้กับเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ เฉลยเฉลยแล้วนะเท่ากับสามสิบนั่นเองต่อมาเรามาดูข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่านารีมีเมล็ดถั่วลิสงสามสิบเมล็ด นำมาจัดเป็นกองกองละสิบห้าเมล็ดจัดได้กี่กอง ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือสามสิบหารสิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะสามสิบหารสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนคิดเลขเร็ว ให้เวลาในการคิดหนึ่งนาที พร้อมยัง พร้อมแล้วเนาะครูนับถอยหลังแล้วนะสิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่งเฉลย สามสิบหารสิบห้าเท่ากับสองนะคะ ถูกไหมคิดถูกไหมถูก อ่ะต่อมาข้อที่สาม โจทย์บอกว่านารีมีเมล็ดถั่วลิสงสามสิบเมล็ดนำมาจัดเป็นกองกองละเท่าเท่ากันแต่ละกองมีเมล็ดถั่วลิสงเท่าใดประโยคสัญลักษณ์ของเขาในข้อนี้ก็คือสามสิบหารสองเท่ากับสี่เหลี่ยมอ่ะนักเรียนคิดเลยค่ะสามสิบหารสองเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ยัง ได้แล้วเนาะ อ่ะ เฉลย สามสิบหารสองเท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์จากข้อหนึ่งถึงข้อสามเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะเห็นว่าความสัมพันธ์แต่ละจำนวนเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันเนาะ อย่างจำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง แล้วก็ผลคูณเนี่ย อย่างข้อแรกเลย ข้อแรกเขาบอกว่านารีมีเมล็ดกี่กองคะ สองกอง กองละสิบห้า สิบห้าเมล็ดเนาะ ก็จะมีเมล็ดถั่วลิสงทั้งหมด สามสิบ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองอ่ะ โจทย์บอกว่านารีเนี่ยมันมีเมล็ดถั่วลิสงเนี่ย สามสิบ เมล็ด แบ่งเป็นกองกองละ สิบห้า จะได้ทั้งหมดกี่กอง หนูก็เอา สิบห้า ไปหาร สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ สอง อ่ะ และข้อที่สาม เขาบอกว่านารีเนี่ยมีถั่วลิสง สามสิบ เมล็ด แบ่งเป็นกอง สองกอง กองละเท่าเท่ากัน จะได้ทั้งหมดกองละกี่เมล็ด ก็จะเป็น สิบห้า นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวเลขจากโจทย์ สาม ข้อนั้นจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ สามสิบ สิบห้า แล้วก็ สอง ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันค่ะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก็คือ ผลคูณที่ได้จากจำนวนหนึ่งคูณกับจำนวนหนึ่ง เออ ถ้านำผลคูณที่ได้เนี่ยมาหารอีกจำนวนหนึ่ง ผลหารจะเท่ากับอีกจำนวนหนึ่ง อ่ะ นักเรียนฟังที่ครูพูดแล้วอาจจะงง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ นักเรียนดูอันแรกเลย ห้า คูณสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามสิบ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาได้อย่างไร หาได้ไหม เราสามารถหาได้ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ สี่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลข มันคือตัวเลขอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่มันคูณกับห้าและได้เท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้นถ้ามันทำอะไรกับใครไม่ได้ เราก็ค้างมันไว้นะคะ และอีกฝั่งหนึ่ง หนูเห็นเครื่องหมายคูณตรงนี้ไหม อ่ะ เครื่องหมายคูณ ห้า มันคูณอยู่ นักเรียนก็นำห้าไปหารกับ สามสิบ ได้เลยค่ะ อ่ะ ถ้านักเรียนนำห้าไปหารกับ สามสิบ แล้วนักเรียนก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยมตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ นักเรียนท่องแม่สุคูณแล้วท่องแม่สุคูณแม่ห้า ห้าอะไรได้ สามสิบ คะ ห้า หก สามสิบ นั่นเอง แสดงว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือเลขหก ถ้านักเรียนอยากตรวจสอบว่ามันเป็นจริงไหม นักเรียนก็ลองนำห้ามาคูณกับหก ได้เท่ากับ สามสิบ ไหมคะ ห้าคูณกับหก ได้เท่ากับ สามสิบ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งสี่เหลี่ยมคูณหกเท่ากับสามสิบซึ่งหกก็คืออะไรก็ไม่รู้นะคะและเราต้องทำยังไงเมื่อกี้ครูได้บอกไปแล้วสี่เหลี่ยมทำอะไรกับใครไม่ได้ค้างไว้ที่เดิม นะคะอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาจะเป็นอะไร เอาอะไรมาทำอะไรกันคะคูณอยู่หนูก็ย้ายมา หารก็จะเป็น หกหารสามสิบเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะท่องแม่สคูณแม่หกเลยค่ะ หกอะไรได้เข้ากับสามสิบ หก ห้า สามสิบนะคะอ่ะอยากรู้ว่าคิดถูกไหมให้ทำอย่างไร นำหกมาคูณกับห้า หก ห้า สามสิบแสดงว่าเราคิดถูกใช่ไหมคะ เออไม่ยากเนาะอันนี้ อ่ะ ต่อมา ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อหนึ่งกัน สี่เหลี่ยมคูณยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเมื่อสักครู่นี้ครูสอนนักเรียนว่าอย่างไร สี่เหลี่ยมมันมันทำอะไรกับใครได้ไหม มันทำอะไรกับใครไม่ได้เลย นักเรียนค้างไว้ เออค้างสี่เหลี่ยมไว้ แล้วนำยี่สิบห้าไปทำอะไรกับหนึ่งร้อยคะ ยี่สิบห้าไปหารกับหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าไปหารกับหนึ่งร้อยได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับสี่นั่นเอง นะคะ อ่ะ อ่ะ และเราสามารถตรวจคำตอบได้อย่างไร ตรวจคำตอบก็คือเรานำผล ผลลัพธ์ของเราเนี่ยก็คือคำตอบของเราเนี่ยไปคูณกับยี่สิบห้าอ่ะ อันนี้ก็เป็นสี่ สี่คูณยี่สิบห้าเท่ากับเท่ากับหนึ่งร้อยจริงไหม จริงไหมคะ จริงเนาะ ถ้าจริง เราก็ตอบได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ สี่นั่นเอง อ่ะ ต่อมา ข้อสองค่ะ แปดสิบคูณสี่เหลี่ยมเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ ทำอย่างไร ทำยังไงดี ลืมยัง เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะ วิธีทำของเราก็คือ คงเดิมไว้ แปดสิบคูณสี่เหลี่ยม เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วทำยังไงคะ ค้างสี่เหลี่ยมไว้ที่เดิมและนำแปดสิบไปหารกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่ คิดสิ เร็ว ได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าเนาะแสดงว่าข้อนี้สี่เหลี่ยมก็จะเท่ากับเก้านั่นเองอ่ะอยากรู้ว่าถูกไหมต้องทำอย่างไร ทำอย่างไรดีตรวจคำตอบก็คือนำเก้าไปคูณกับแปดสิบ เก้าคูณแปดสิบได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะแสดงว่าข้อนี้ถูกไหม ถูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดประจำวันนี้ที่เราจะต้องทำกันนักเรียนหยิบหนังสือเล่มสีเหลืองของป สี่ ขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้า เปิดไปแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามแปด ค่ะ เจอยัง นะคะเดี๋ยวการบ้านของนักเรียนวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามแปด นะคะ ถ้าทำไม่ได้นักเรียนก็ย้อนวิดีโอของครูกลับไปดูว่ามันมีวิธีทำอย่างไรเนาะ อ่ะไม่ยากหรอก ตั้งใจทำนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ